ฝีมือหน่อยฝีมือหน่อย อ้าว อ่ะมาดูเจ๊พึ่งขับรถไถกันบ้างครับ
เจ้าของรถไถหน้าเสียเลย
ดินเหนียวครับดันลำบากหน่อย เจ้าต้าเหนื่อยเจ๊พึ่งเปลี่ยน โอ้โหไม่เห็นเจ๊พึ่งขับรถไถนานแล้ว มาดูหน่อยทุกคน ไป เบรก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  สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับผม โอ้เจสโลเองเลยตัวนี้ นี่ใครว่าเจ๊พึ่งขับรถไถไม่เป็น ดูครับ แหมขยันจริงๆนี่ก็วิ่งงานปากบ่อครับ ดินอย่างเงี้ยถ้าถมสระนะครับนี่ ออกเร็วมากแต่ดินแบบนี้นะครับ ดู นู่นปฐมไปถึงต้นไม้นู่นเลยครับ จะด้าสั่งแล้ว
ได้มันเสมอ
ต้าสั่งดิต้าสั่งดิ
ก็บอกว่าจะแค่ลงคลองให้เฉยๆอ่ะ
รถมันสูงดิ
เนี่ยดินขาดครับอันตรายครับ
เร็วเร็วเร็ว
ดีๆนะดีๆ เจ๊เอาดีๆเด้อ เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆ เอาให้ฝีมือฝีมือหน่อย นี่นี่ <laughs> นี่ครับเจ๊พึ่งขับรถไถแทนต้า ต้าเป็นคนโบกเอ้า อย่าให้จมนะ นี่เนี่ยเสมอแล้วเสมอแล้วอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ เสมอแล้วเสมอแล้ว
ดินมันดันง่าย
มันดินมันดันง่าย นี่แหละนี่แหละเสมอแล้วเสมอแล้วแก้ว
จะขอขับรถไถแกโอ้ย
แก้วแก้วเจ๊แก้ว
โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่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 
นะเอาให้เสมอเสมอนะเจ๊เจ้าตาว่าอย่างนั้น แก้ว ดินขาดแล้วนี่ แต่เหยียบแป๊บเดียวแน่นมากนะดินอย่างเงี้ย ยิ่งเหยียบยิ่งแน่น นี่ ยังไงสูตรใดดิ ฮะ ปลาไหลอาจจะมีอยู่บุ้งเนี่ย เริ่มคล่องเริ่มคล่องเริ่มคล่อง เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว <laughs> โอ้ ส่วนทะเลซ่าก็จอดแทะแซะกระบะครับ เดี๋ยวนี้ก็ติดกระบะหน่อย นี่ นี่คันเร่งมีอะไรเหยียบให้หมด อยู่กับเจ้าคูปต้า M6040 ครับผม นี่มันเป็นลูกระนาดแล้วเนี่ย <laughs> นี่เริ่มได้แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวให้เจ้าต้าเก็บที่หลังครับ
ขอแก้ขัดตอนอีต้าปวดขี้
ไปแล้ว นี่ก็วิ่งงานปากบ่อครับผม น่าจะหลายร้อยเที่ยวนะครับถ้าเต็มนี่นะครับ แต่ดินอย่างเงี้ยถ้าถมสาเอาดินอย่างเงี้ยถมสาออกได้เร็วมากนะทุกคน มันต่ำแล้ว <laughs> ไอ้ตามองหน้าแล้ว
วันนี้เรา หัดลบกอง เรามีคนเก็บงานอยู่แล้วก็หัดลบกองไว้ ใช่ไหม
ใช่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  มาแล้วไล่สังกัดสีแดงจึงคืงครับ นุ่มนาบนุ่มนาบพี่น้องเอ้ย ยุบตรงไหนเทตรงนั้น ถ้าเตลิดกว่านี้ไม่ได้นะ โอ้เริ่มดินเปียกครับ ชื้นชื้น นี่นี่เบิ้ลยั่วเบิ้ลยั่ว <laughs> โอ้
เฮ้ยยกน้ำเร็วๆหน่อยเครื่องมันร้อน
อ้าวเจ๊พึ่งรีบแล้วเอา เจ๊พึ่งใจร้อน เจ๊พึ่งเสียแล้ว
เร็วๆหน่อยเครื่องมันร้อน
<laughs> นี่ใบมีดใหม่นี่เข้าดีครับ เปลี่ยนใบมีดใหม่แล้ว เครื่องร้อนเขาว่าอย่างนั้น รถเขาเด้อ <laughs> โอ้มาแล้วบักอามน้อยซอยยิก เร็วเร็วเร็วเขาเทแล้วรีบดันรีบดันรีบดัน <laughs> อามน้อยซอยยิกครับเฮ้ย โอ้ขึ้นได้ ดูทำปาก <laughs> ดูทำปาก <laughs> จะดันไม่ทันแล้วครับ เจ๊จะดันไม่ทันแล้ว นี่ อย่าให้ได้โมโห อย่าให้ได้โมโห โอ้ตกใจเบิด โอ้ นี่เริ่มเข้าที่แล้วเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว นี่เริ่มเข้าที่แล้วเริ่มเข้าที่แล้ว เริ่มเข้าที่แล้ว
สักหน่อยก็ไม่เข้าที่แล้ว เข้าที่เป็นพักๆกัน
เอ๊ะ
แค่ลบกอง
เอาแค่ลมกอง นี่ตั้งหลักไกลมากครับตอนนี้ครับ
ไฟกับน้องกล้าจอดใกล้รถไถอ่ะ
ลมกองไว้ให้ต้าครับ ต้าเก็บงานที่หลัง ว้าว เครื่องร้อนครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว นี่ อยู่เรืองแสงต้องขับเป็นทุกอย่างครับ โอ้โห เข้าที่เข้าทางแล้ว รถเสียเนตเด้อ <laughs> รถเสียเนตเด้อ
แกเพิ่งขับก่อนผมมาจอดที่หลัง
ตามแล้วตามแล้วไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็คำๆครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ